ทำเงินบนออนไลน์ด้วยทุน0 บาท จริงไหม ใครยังสงสัยหัวข้อนี้อยู่บ้างคะ วันนี้นะคะ ใครบ้างที่นะมองหานะคะ วิธีการสร้างรายได้ แต่ก็ติดตรงที่ว่าไม่มีเงินทุน ไม่มีความรู้ ไม่กล้านะคะ หรือว่าไม่มีประสบการณ์อยู่บ้างคะ วันนี้นะฟังคลิปนี้นะคะ แล้ว Jin อยากจะมาส่งกำลังใจแล้วก็มาให้เป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่มองหาวิธีการทำเงินบนออนไลน์นะคะ ซึ่ง Jin บอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคที่ต้องบอกเลยว่าพวกเรานะคะมีโอกาสที่จะสร้างเงินนะคะด้วยต้นทุน0 บาทเนี่ย หลากหลายช่องทางมากๆ มันขึ้นอยู่กับว่านะคะ วันนี้เราชอบแนวไหนนะคะ แล้วก็อย่าเบื่อที่จะเรียนรู้ค่ะนะคะ อย่าเบื่อที่จะเรียนรู้เนาะนะคะ ชอบแนวไหน ถ้าอย่าง Jin เนี่ยนะคะ Jin ชอบตอนนี้นะ ชอบในส่วนของการเปลี่ยนความรู้มาเป็นรายได้นะคะ เปลี่ยนความรู้มาเป็นรายได้ก็คือเอา skill เอาทักษะที่เรามีค่ะมาเขียน ebook ขาย มาทำคอร์สออนไลน์ขาย มารับเป็นที่ปรึกษาหรือที่เรียกว่าสินค้า digitalproduct นะ ในรูปแบบของการเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้นะคะ และนะคะก็มีในส่วนของ ชอบในส่วนของ การขายสินค้าที่จับต้องได้ แต่ต้องไม่สต็อกนะ ยุคสมัยก่อนก็คือ Jin ก็ต้องไปหาสินค้าเนาะ หรือว่าไปเป็นตัวแทนนะคะ เอามานะคะ บางทีก็ไม่ได้สต็อกเยอะ แต่ก็ต้องมี spare บ้าง แล้วก็แพ็คส่ง แต่ตอนนี้นะคะ มันมีในเรื่องของการทำ Affiliate นึกออกไหมคะ Affiliate ก็คือเราอะค่ะมีหน้าที่ในการทำการตลาด ไม่ว่าจะทำคลิปก็ดี หรือว่าจะทำเป็นคอนเทนต์โพสอะไรก็ตาม แล้วจะมีลิงก์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นลิงก์ Affiliate ของเราเนาะนะคะ ซึ่ง ที่เราเห็นกันก็จะอยู่ในช่องอะไรคะ สีดำด็อกต็อกนะคะ แล้วก็อยู่ในช่องของ Shopee แบบนี้เป็นต้น และต่อไปนะ เดี๋ยว Facebook นะคะ ก็จะมีแบบ Affiliate ที่แปะตะกร้า ลิงก์ไปกันกับ Shopee Lazada นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าชอบแนวแบบสินค้าจับต้องได้ชอบรีวิว คือเราซื้อของอยู่แล้วถูกนึกออกไหมคะ เราก็สามารถที่จะเอามาทำรีวิวแล้วแปะตะกร้าได้ ซึ่ง Jin เองนะคะ ก็มีรีวิวนะในส่วนของ Shopee นะคะ ไม่ได้ไปทำที่ TikTok นะคะ ชอบ ไม่ชอบไม่รู้ แต่ว่าทำที่ Shopee นะคะ ก็จะทำอยู่2แบบ ซึ่ง แบบที่มันสร้างรายได้จาก คลิปสั้นนะคะ รีวิว แล้วเราก็แปะลิงก์ Affiliate ของเรานะคะ หรือไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ปักตะกร้าสินค้านะ ที่เป็นลิงก์ Affiliate ของเรา เวลามีคนสั่งผ่านไม่ว่าจะเป็น คลิป สั้นของเราก็ดีหรือไลฟ์ของเราก็ดีเราไม่ต้องไปยุ่งยากในการแพ็คของส่งของนะคะร้านค้ากับลูกค้าเป็นคนคุยกันเองเลยเรา ได้รับค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวเป็นแค่ นายหน้าออนไลน์อ่ะ แบบนี้ชอบไหมคะอันนี้ก็คือต้นทุน0 บาทจริงๆนะ ถ้าใครอยากจะลองทำแบบ Shopee ที่จินพูดนะคะ ก็หลังบ้านได้นะหลังไมค์ได้นะจินสอนได้นะคะสอนได้เดี๋ยวให้ไปทำเพราะว่าสอนแล้วก็คุณก็เอาไปทำได้เลยนะคะเริ่มต้นทุน0 บาทจริงๆนะคะสินค้าที่บ้านมีอะไรเอามารีวิวแบบนี้ก็ได้นะคะหรือนะคะจะเป็นในส่วนของนายหน้าที่ ทำได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนาะอย่างตอนนี้จินเองนะก็ทำในส่วนของนายหน้าขายบ้านด้วยนะคะเพราะว่ามีโปรเจกต์นะคะโปรเจกต์ของคุณสามีนะคะเขาจะทำ flipping นะคะบ้านแล้วก็ renovate นะคะกึ่งนักลงทุนก็คือเป็นเขาเรียกว่า agent flipping เป็นนายหน้านะคะกึ่งนักลงทุนนะคะจึงก็ลงเข้าไปศึกษาซึ่งการเริ่มต้นศึกษาเนี่ยนะคะก็ทุน0 บาทค่ะนะคะ คลิปวิดีโอเอ่ยครูโค้ชที่ออกมาสอนเอ่ยโอ้เยอะแยะมากมายนะคะรวมทั้งทรัพย์หรือว่าสินค้าค่ะเราก็สามารถที่จะไป flipping หรือว่าไปหานะคะบนออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ซึ่ง เรายังไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรนึกออกไหมคะเราก็คือหลักการของการค้าขายการตลาดก็เหมือนกันค่ะมีสินค้าเอามาทำการตลาดแล้วก็ขายปิดการขายดูแลหลังการขายมันก็มีอยู่แบบนี้วนลูปอยู่แบบนี้ค่ะฉะนั้นจะขายบ้าน ขายประกันขายสินค้าจับต้องได้ขายตัวเองหรืออะไรก็ตามนี่ก็คือให้เราเห็นว่านี่คือแพคเกจจิ้งของสินค้าแต่ละประเภทหน้าที่เราก็คือทำการตลาด ออกมาทำคอนเทนต์นั่นเองนะคะซึ่งการทำคอนเทนต์เนาะ มันก็คือการสื่อสารคือการสื่อสารในรูปแบบจะเขียนก็ได้พูดก็ได้นะคะไลฟ์สดก็ได้ผ่านรูปภาพก็ได้แต่การทำคอนเทนต์นะคะเวลาที่เราจะพูดสื่อสารหรือการทำคลิปทำอะไรก็ดีค่ะหรือการเขียนก็ด้วยหรือภาพที่เราสื่อมาทุกอย่างเรียกคอนเทนต์หมดเลยต่างกันแค่ว่าถ้าทำคอนเทนต์ให้มันเป็นการตลาดหรือเป็นธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่า content marketing ซึ่งมันก็จะมี trick มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะมันก็จะต่างจากการที่เราแบบแค่แชะแชร์แชะแชร์อย่างเดียวนะคะมันก็จะมีกลยุทธ์เข้ามาในการทำให้คนรู้จักให้คนจดจำให้คนไว้ใจเชื่อใจให้คนชอบใจให้คนซื้อเราซื้อสินค้าซื้อบริการเรามันก็จะมีเพิ่มเทคนิคขึ้นมานะคะมันก็จะมี plan มีกลยุทธ์ขึ้นมาไม่ใช่ว่าอยากโพสอะไรก็โพสแต่การโพสอะไรก็ได้มันก็เป็นคอนเทนต์เหมือนกันแต่แค่ต่างกันตรงที่ว่าไม่ได้เป็น content marketing เท่านั้นเองฉะนั้นเห็นไหมคะนี่คือความเป็นไปได้นี่คือโอกาสของการสร้างรายได้นะคะ ในยุคนี้ที่ Jin บอกเลยว่ามันเฟื่องฟูมากๆนะคะนะเฟื่องฟูมากๆนะคะเรานะคะสามารถทำได้คนอื่นทำได้เราทำได้คนอื่นทำได้ทำได้นะคะแล้วไม่ต้องกังวลด้วยว่าคนทำเยอะแยะแล้วจะหาลูกค้าที่ไหนมาซื้อทุกคนมีลูกค้าของตัวเองเราทุกคนมีน่านน้ำของตัวเองค่ะเชื่อ Jin นะคะเอาละนะคะวันนี้ก็มาให้ไอเดียประมาณนี้สนใจแนวไหนนะคะซึ่งแนวที่ Jin พูดเนี่ยเป็นแนวที่ Jin ทำแหละนะคะเป็นแนวที่ Jin ทำแหละ Jin ให้ไอเดียได้แลกเปลี่ยนกันนะคะสนใจแนวไหน inbox หลังบ้านเลยนะคะแต่ถ้าช่องนี้นะคะที่คุณเจอ Jin เนี่ยนะคะเราจะคุยกันเรื่องนะคะการเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้เป็นหลักค่ะนะคะแล้ว Jin ก็ จะออกมาแชร์แบ่งปันให้เป็นระยะนะคะเพราะตอนนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเปิดทั้ง private นะคะเปิดทั้งคลาสสอนออนไลน์แล้วก็มีทั้งแบบเป็นกลุ่มออนไลน์และวันพุธหน้านะคะยังให้โปรโมชั่น Content Marketing ที่777 บาทอยู่นะคะหลังจากวันพุธหน้าที่เปิดคลาสแล้วนะคะ ราคาจะ กระโดดขึ้นมาเป็นราคาปกติคือ 2,450 บาทนะคะ เรียนสดผ่านซูมแล้วก็มีห้องเรียนออนไลน์ให้ทบทวนค่ะแล้วเจอกันนะคะถ้าชอบนะเนื้อหาดีๆแบบนี้หรือว่าได้เป็นไอเดียนะแชร์นะเป็นกำลังใจให้ Jin ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ